องมองตีเนี่ยมีหน้าที่ดูแลอัศวิน แล้วท้ายสุดก็ลงท้ายก็ฝรั่งก็มองมองกรองมองทีเนี่ยมีลักษณะเหมือนมองบ้านเราคือพระบ้านเราก็เรียกพระบ้านเราว่ามองไอ้คำว่ามองพระบ้านเราออกมาจากเนี่ยเอามาจากอัศวินเทมปลาซึ่งมีสถานที่อยู่เรียก temple แล้วไอ้ monk พวกนี้ก็ดูแลอัศวินเทมปลาดูแลคนอ่อนแอที่อยู่ใน temple ก็เรียกพวกนี้ว่า monk นี่คือความเข้าใจของฝรั่งเรียก temple เรียก monk ไอ้คำว่า monk กับ temple เราก็เอามาจากมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ปัญหาต่อมาก็คือ ระหว่างทางเนี่ยอัศวินเทมปลาเนี่ย ต่อสู้กับฝ่ายฝ่าย ฝ่ายนักบุญปีเตอร์ซึ่ง คือฝ่ายนักบุญปีเตอร์ว่าคนดีไม่ดีอ่ะคือคือพูดง่ายๆว่า อย่างที่แดนบราวน์เขียนว่าเทวา demon and and demon and angel เทวาหรือซาตานมันก็คือ คืออะไรคือซาตานเป็นเทพเทวาเลยนะไอ้นักบุญปีเตอร์ท้ายสุดก็ถูก ฝ่ายจักรพรรดิคอนสแตนตินจับตรึงกางเขนตายคว่ำลงคว่ำลงเอาหัวคว่ำลงเป็นคนเดียวในในศาสนาจักรที่ถูกตรึงกางเขนคว่ำคว่ำลงฆ่าตายหรือการคว่ำลง ระหว่างทางที่เดินทางมานี่เราจะเห็นว่ามีอัศวินเทมปลามีอะไรอัศวินเทมปลาก็มีนักวิทยาศาสตร์มีอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งเข้าอยู่ในอัศวินเทมปลาแล้วทางวาติกันเขาก็ไม่ให้ เออนักวิทยาศาสตร์คิดนอกกรอบทุกอย่างต้องอยู่ในกะลาหมดใครคิดนอกกรอบถือเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็กลัวว่ามึงจะรู้เก่งกว่ากูมากกว่ากูเป็นคนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้จะต้องเข้ามาอยู่ในศาสนา แคทอลิกเข้ามาอยู่ในศาสนาจักรก่อนแล้วเข้ามาอยู่ในวาติกันถึงจะให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ เศรษฐีคนอยู่ดีๆชาวบ้านชาวช่องเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ครับมันไม่มีตังค์คนมีตังค์ก็คือคนรวยแล้วก็มีลูกหลานที่เรียนหนังสือสูงคนคว้าก็เกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งมีการต่อกรลูกหลานอัศวินเทมปลานี่ก็ต่อกรกับพวกเออเนี่ยเขาแยกตัวออกมาเรียกว่ากลุ่มคนที่ชาญฉลาดและมีตังค์เป็นดังอัศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเก่งคนเก่งๆเยอะแยะอย่างเช่นไอแซคนิวตัน ผู้ซึ่งเป็น outstanding preceptor คือศาสตราจารย์ที่โดดเด่นมากของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ก็ ผันสู่เข้าตัวเองตั้งชื่อองค์กรลับชื่อว่าอิลูมินาติ อิลูมินาติซึ่งภาษา เอ่อแปลว่าผู้จุดประกายแห่งแสงสว่างเนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดซึ่งก็มีหลายๆคนเนี่ยมาเช่นดาวินชี เอ่อเอ่อไอแซคนิวตันเอ่อ วิกเตอร์ฮูโกพวกนี้ใช่หมดนะ เออแล้วเสร็จแล้วอัศวินเทมปลาก็กลุ่มคนอัศวินเทมปลาก็ตามกาลเวลาก็สลายตัวเองจนกลายเป็นกลุ่มคนซึ่งคอยดูแลลูกหลานพระเยซูเชื่อกันว่าลูกหลานพระเยซูคือนามสกุลซิงแคลร์อยู่ในฝรั่งเศสตอนบน ตอนบนในปัจจุบันเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะจะจะดูให้ว่ามันชื่ออะไรกันแน่ท่านจะจะได้เป็นเรื่องเป็นราวว่าอ้างอิงได้ เรื่องพวกนี้เนี่ยนะท่านเขียนนะเขาเขียนอยู่ในนี้ว่า เอ่ออันนี้เขียนอยู่ที่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ Paris Bibliothèque Nationale uh, discovered parchment known as Le Dossier Secret, identifying numerous members of the Priory of Sion, including Sir Isaac Newton, Botticelli, Victor Hugo, and Leonardo da Vinci. นี่คือตัวต้นกำเนิดเลยของ ของอิลูมินาติ แล้วอิลูมินาติก็ ต่อกรกับฝ่ายแคทอลิกก็ถูกจับฆ่าตามสี่แยกเพื่อประจาน คือเขียนเสือให้วัวกลัวฆ่าขึ้นเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อไม่ให้ทำเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกก็เดินทางเจริญรอยตามจนท้ายสุดก็ไปลงท้ายอยู่ที่ เป็นกลายเป็นพวก The Lodge The Grand Lodge of Scotland The Grand Lodge of Scotland เริ่มต้นก็เป็น Lodge ที่ผันตัวมาจาก Illuminati แล้วก็มาผนวกเข้ากับเอ่อ The The Lodge of London ซึ่งก็กลายเป็น The Lodge of England มีเอ่อสมาชิกหกล้านคน มีเงินมหาศาล แล้วก็ผันตัวเองโดยไปผนวกเข้าพวกนี้เขาจะรวมตัวกันนะเขาจะรวมตัวแต่ละองค์กรเข้าไปเรื่อยๆจนทั้งไปถึงองค์กรลับองค์กรหนึ่งก็คือ กลายเป็นเอ่อ Lady Duchess แห่งเดวองเชียซึ่งผมเคยเล่า ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงสุดในยุโรป แล้วจากดัชเชสแห่งเดวองเชียก็เป็นลูกหลานก็เป็นตระกูลร็อกชิลในในในสมัยอู้ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ค้าทาส ค้าอาวุธ ค้าทาสเป็นหลักค้าทาสเป็นหลักคนแรกที่ค้าทาสเลยค้าอาวุธโหดเหี้ยมมาก เปิดแบงก์เปิดประกันภัยมีหมดทุกอย่างในยุโรปสมัยก่อนมีที่ใหญ่ๆนะคือคือมันเป็น มันมีอำนาจเหนือกว่าเหนือกว่ากษัตริย์นะกษัตริย์ไม่มีความหมายนะ และตระกูลร็อกชิลนี่เองก็เป็นคนที่เอาเงินยี่สิบห้าล้านปอนด์ยี่สิบห้าล้านปอนด์มีบามาพูดกับยูมันคือ The Grand Lodge of England ทั้งหมด ก็ ไปสร้างบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่ก็ก่อนจะสร้างบ้านใหม่ก็มีการเตรียมเราเรียกว่า Freemasonry Freemason Mason แปลว่าช่างปูนช่างก่อสร้าง คือจากการก่อสร้าง Freemason Freemasonry นี่ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจที่จะสร้างอาณาจักรให้โลกนี้เป็นหนึ่งเดียวคือเป็นเจ้าโลก ก็ New World New World ก็คืออะไร New World คืออเมริกาอเมริกานี่เป็นยังไงอเมริกาก็มี เอ่อ สู้กันระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็ตัว คนที่เขาแยกตัวจากอังกฤษก็ลงไปลงมาใครดูเรื่อง Patriotism Patriotism ก็จะเห็น ไอ้ที่เล่นกันอยู่น่ะท้ายสุดลงท้ายก็ยอดวอชิงตันก็มีคนสนับสนุนเงิน เอ่อยี่สิบห้าล้านปอนด์จากตระกูลร็อกชิลให้ยอดวอชิงตันเนี่ยไปทำสงครามไล่รัฐบาลอังกฤษออก มันไม่เกี่ยวนะครับ The Grand Lodge of England นี่หมายความว่าพวก คือพูดง่ายๆพวกนี้มันคือ lumpenproletariat ที่ที่เขามาพูดแต่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในสังคมคือสังคมจริงๆไม่ยอมรับมันคือคือไม่คือไม่สามารถอยู่บนดินเป็นเรื่องลึกลับซึ่งมันอยู่ใต้ดินซึ่งมันมีทุกประเทศนะ ยี่สิบห้าล้านปอนด์ยอร์จวอชิงตันก็ไปจ้างทหารรับจ้างซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสแพ้สงครามอยู่ก็มีลูกคนหนึ่งมีเด็กคนก็เป็นคนรบเก่ง แล้วตอนท้ายก็ให้เป็นลูกหลานเป็นลูกเป็น adopted son ของยอร์จวอชิงตัน คนนี้ก็เป็นตัวหัวโจกใหญ่เลยในการรบในอเมริกาแล้วขับไล่อังกฤษออกขับไล่รัฐบาลอังกฤษออก แล้วก็ตัวเองตั้งตัวขึ้นมาเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นจนทั้งจนถึงทุกวันนี้ ลูก adopted son ที่เป็นฝรั่งเศสคนนี้หลังจากปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นใหญ่ในอเมริกายอร์จวอชิงตันก็ส่งลูกคนนี้มาช่วยรบใน French Revolution การปฏิวัติฝรั่งเศส แล้วก็ได้ได้ชนะเป็นคือคือมาเป็นฝ่าย ฝ่าย revolutionary ฝ่ายปฏิวัติธรรมประหารในฝรั่งเศสก็ล้มเอ่อล้มเอ่อหลุยส์ที่สิบหกแอมเมรีแองโตเนตบูบองฮับบวกได้หมด เออแล้วก็การที่เออ พอตีค่ายบุกคุกบาสติลแตกเนี่ยจริงๆคุกบาสติลนี่หมูมากไม่มีหาเลยเลย มีทหารอยู่แค่ ผมว่ามีทหารอยู่ไม่กี่ร้อยคนเองนะอยู่ในคุกบาสติลเนี่ยคุมคนอยู่คุกบาสติลเป็นปราสาทใหญ่ๆนะ เป็นปราสาทบาสติล หรือ Château du Bastille ก็คือเอาก็ข้างในก็ทำเป็น เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมเอาทหารเอานักโทษมาผลิตของทุกอย่างก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่เราเข้าใจกันเพียงแต่ว่ามันจับเออนักโทษการเมืองเข้าไปขังในนั้นมากเกินไปเท่านั้นนะจนทั้งคุกปาคุกแตกพอคุกแตกไอ้ลูกลูกเลี้ยงไอ้ adopted son จำชื่อไม่ได้นะ ใครอยากรู้ว่าเป็นคนเอาเองไอ้ adopted son ที่ของจอร์จวอชิงตันที่เป็นชาวฝรั่งเศสแล้วถูกส่งกลับมาช่วยรบจนทั้งรบชนะเออ เจ้าหลุยส์ที่สิบหกก็เลยเอาคุกบาสติลทำคุกบาสติลแตกขนาดฝรั่งเศสเอาวันวันคุกแตกมันเป็นวันชาติฝรั่งเศสแล้วก็คิดดูว่ามันคงแค้นกันสุดลิ่มที่ประตูสุดท้ายก็เอากุญแจนี่ที่ยาวฟุตกว่ากุญแจคุกบาสติลยาวฟุตกว่ากุญแจประตูนะ ก็ไปไว้ในบ้านยอดเอาไปให้ยอร์จวอชิงตันดูเป็นที่ระลึก จริงๆลึกๆเนี่ยอเมริกาเป็นตัวที่ที่ที่ล้มล้มฝรั่งเศส และที่อเมริกาล้มฝรั่งเศสด้วยนี่ก็เหตุผลก็ท่านก็เห็นนะว่าประเทศอเมริกาเป็นประเทศแรกนะที่เขียนรัฐธรรมนูญโดยมีประธานาธิบดีนะ เป็นประเทศแรกในโลกที่เป็นประธานาธิบดีซึ่งสมัยก่อนไม่มีนะไม่รู้ว่าจะจะเป็น democracy ภายใต้กษัตริย์เท่านั้นนะนี่เป็นครั้งแรกที่เขียนโดยประธานาธิบดี ทำไมใช้ประธานาธิบดีเพราะต้องการให้ประธานาธิบดีเนี่ยเป็น proxy เป็น proxy ของใครของ lumpenproletariat ตัวใหญ่ในสภาคองเกรส แล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ว่าอันนี้ก็คือ The New Masonry The New Masonry คือช่างปูนใหญ่ก็จริงๆมันก็มันก็ มันก็เปลี่ยนตัวมาตั้งแต่อัศวินเทมพลามาตลอดเนี่ยตั้งแต่เห็นมาการเดินทางมาเนี่ยมันยาวเหยียดนะยาวเหยียดไปตั้งแต่จักรพรรดิคอนสแตนตินยาวเหยียดไปจนจนกระทั่งถึงถึงเอ่อพวกนักนักบุญอัศวินเทมพลาหรือเรียกว่า chivalric แล้ว chivalric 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 นี่เป็นภาษาซึ่งเป็นภาษาโบราณนะแปลว่าสมอัศวิน ก็เป็นจริงสุดท้ายก็เป็นคำว่าชีวาต chivalric สุดท้ายเป็นคำว่าชีวา regal regal ก็แปลว่าอัศวินผู้ผู้ผู้รบบนหลังม้า ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยต้องการบอกว่า ทุกประเทศในโลกเลยนะครับ มันเป็นของมันอย่างนี้เลยครับ คุณจะต้องการไอ้ไอ้คนที่มันมานั่งอธิบายบอกไอ้เฮียมันพ้นมึงประชาธิปไตยต้องอย่างนี้ ผมว่าไอ้คนพวกนี้เป็นยาอ่อนผมให้นักวิชาการทั้งประเทศไทยแม่งมันรวมมันมันมาเถียงกับผมมันมันเถียงไม่ได้มันเถียงไม่ได้เอาทำถามว่าเถียงมัน มีใครเคยเห็นทองในฟอร์ตน็อกไม่เคยมีใครเห็น ผมถามแม่งคำเดียวมันตอบผมไม่ได้ ผมถามว่าไอ้ Federal Reserve Bank เนี่ยมันเป็นแบงก์อะไร ตอบตอบนะ ถ้าไม่รู้จริงอย่าตอบนะแม่งตอบแบงก์ชาติแบงก์ชาติเฮียแล้วมันเป็นแบงก์พาณิชย์ คนถือหุ้นใหญ่ใครคือตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์ตระกูลล็อกชิลในอังกฤษถือหุ้นใหญ่ปัจจุบันคนที่เป็นประธานแบงก์นี่ก็คือไอเดเนียลล็อกกี้เฟลเลอร์ มันคือแบงก์พาณิชย์เหมือนแบงก์กรุงเทพ เหมือนแบงก์กสิกรไทย มันเป็นแบงก์อย่างนี้มันไม่ได้เป็นแบงก์คนธรรมดาเจ้าของแต่แม่งเสือกมีปัญญาพิมพ์แบงก์เท่าไหร่ก็ได้พิมพ์อะไรเท่าไหร่ก็ได้พิมพ์กระดาษเป็นเงินก็ได้ทำให้เงินเป็นเศษกระดาษก็ได้แล้วแต่มัน สภาคองเกรสอเมริกันยังเคยขอเปลี่ยนสภาจะเปลี่ยนแบงก์นี้ให้เป็นแบงก์ชาติอเมริกันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีก็จริงพูดง่ายๆก็พูดมันไม่ยอมเนี่ย จากเอ่อมีจาก Masonry New Masonry ที่คุม New World คุมอเมริกาแล้วก็คุมในทั้งโลกมันก็คุมกันได้จริงๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ว่ามีใครสู้มันได้ว่าไม่มี มันก็วางแผนกันพวกมันก็เดินมาแล้วที่ดูว่าถ้าเอาง่ายๆเลย <coughs> เลิกท่าตูมปั๊บ <coughs> พวกนี้มันเชื่อหมดนะมันเชื่อนะ มันเลิกทาสเนี่ยมันทำไงวะ พอเลิกทาสปุ๊บอ่ะกูแพ้มึงในสภามึงเลิกทาสชนะแล้วมึงก็ลบมึงบังคับการใช้ การเลิกทาสนี่คือเลือดเย็น ไม่เอาพวกนะทีที่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องเลือดเย็นหลานเปิ้ลบอกชอบมากเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่บรรพตพูดนี่มีที่มาที่ไปอธิบายได้หมดแล้วอธิบายลึกลงไปลึกลงไปทุกคนจะถึงบางอ้ออ๋อมันอย่างนี้นี่เองไม่งั้นไม่รู้นะ ฆ่าลิงคอล์นเพราะอะไรแพ้ลิงคอล์น ฝ่ายอำมาตย์คือพูดง่ายๆว่าฝ่ายอำมาตย์อเมริกาแพ้ลิงคอล์น แพ้ในสภาบังคับใช้กฎหมายแม่งสภาคองเกรสบอกให้เลิกทาสไม่ยอมเลิกฝ่ายต้านแม่งรบสงครามก่อวอร์ดสู้กันตายมึงแพ้แพ้อะไรฆ่าลิงคอล์นแม่งเลย เคนเนดีเป็นชาวไอริช เป็นลูกคนที่สอง วัฒนธรรมไอริช ลูกคนแรกไอ้ลูกคนที่สองจะได้ได้มรดกลูกคนแรกต้องออกไปหาแดกเอง เคนเนดีเป็นลูกคนแรกแล้วตระกูลเคนเนดีรวยมากในไอร์แลนด์ สนับสนุนจนเป็นวุฒิสมาชิกได้เรียนไอ้พวกที่ไปเรียนหาวงหาไอ้พวกคนไม่มีตังค์ไม่มีคุณเข้าสังคมมันไม่ได้มันเป็นมันไม่ได้ครับ คุณต้องมาเศรษฐีหมดคุณถึงเข้าสังคมอย่างนั้นได้สังคมพวกไม่ใช่สังคมแบบเราสังคมไฮโซ มันเป็นพวกอังกฤษเก่าที่มันมันไม่สามารถโตในอังกฤษได้มันก็ไปขวนขวายหาผลประโยชน์ในอเมริกาไปเดิน New World เนี่ย ที่เต็มไปด้วยทองเนี่ยเชื่อว่าเต็มไปด้วยทอง เคนเนดีก็เจริญเติบโตก่อนเคนเนดีจะขึ้นมาเป็นเคนเนดีก็ไปหาบิลเดอร์เบิร์กบิลเดอร์เบิร์กคืออะไร บิลเดอร์เบิร์กอยู่ในอัมสเตอร์ดัมอยู่ในเนเธอร์แลนด์ มันถึงไม่แปลกใจว่าผู้บัตเลอร์ต้องไปเรียนในเนเธอร์แลนด์เอาท่านต้องรู้ไหมบัตเลอร์คืออะไรบัตเลอร์คือไอ้คนที่ถือผ้าเนี่ยเดี๋ยวเล่าเรื่องบัตเลอร์ให้ฟังสั้นๆคนเรียนบัตเลอร์นี่เก่งมากเลยเงินเดือนประมาณผมว่าเงินเดือนคนคนหนึ่งต่อเดือนน่ะไม่ต่ำกว่าสองล้านสองล้านบัตเลอร์ในปัจจุบัน โรงเรียนสอนบัตเลอร์นี่อยู่ในอัมสเตอร์ดัมนะอยู่ในในเนเธอร์แลนด์ก็ บัตเลอร์มีหน้าที่ยังไงทำทุกอย่างในบ้านของมหาเศรษฐีของมหาเศรษฐี มึงคนจนไม่มีปัญญาจ้างเลยก็เงินเดือนสองล้าน แม่งทำกับข้าวดูแลทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบมึงจะจัดเลี้ยงในบ้านมึงจะซื้ออะไรเบอร์จัดจัดเลี้ยงมึงมีเพื่อนกี่คนเพื่อนมึงชอบแดกที่อะไรมันรู้หมดมึงเพื่อนมึงแดกไวน์ชนิดไหนมีวิสกี้ยี่ห้อหาอะไรมันจัดให้เสร็จหมดเรียบร้อยมึงมีหน้าที่สั่งไอ้คืนนี้กูจะเลี้ยงพวกกูยี่สิบคน ชื่อนี้จบมันจัดให้หมดใครชอบอะไรมีผู้หญิงแบบไหนมันจัดให้หมด สิ่งที่บัตเลอร์ทำเนี่ยท่านทั้งหลายว่าที่แปลกเนี่ยที่พวกเราไม่เข้าใจ หนึ่งรีดหนังสือพิมพ์อาจารย์ก็งงมึงรีดเหี้ยหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เนี่ยเอาเอายี่ห้อที่มันดีหน่อยเอาข่าวสัตว์ก็ได้ ข่าวสัตว์มันมา หมึกยังไม่แห้งเพราะมันเพิ่งพิมพ์สดอ่ะพวกนี้จะมาไงเขาจะมีสเปรย์ฉีดก็มีวิธีฉีดนะฉีดหนังสือพิมพ์แล้วก็รีดมาก็พับย่นไปย่นมาก็จะรีดหนังสือพิมพ์จนตรงเด้เลยเป็นแผ่นใหญ่ๆ แบบเรียกว่า มือหนึ่งหมึกแห้งไม่เปื้อนมือเจ้านายสอง หนังสือพิมพ์นี้ไม่มียับอ่านง่ายสำหรับเจ้านายตอนเช้าหนังสือพิมพ์ต้องถูกวางในที่ที่ถูกวางควรวางเรื่องที่สอง ถ้าเจ้านายมีอีตัวมานอนด้วยมีผู้หญิงนอนด้วย ตอนเช้าต้องเสิร์ฟในห้องเขาจะไม่ลงมากินเพราะเขาจะเอากันต่อแล้วก็เสิร์ฟในห้องวิธีเสิร์ฟในห้องก็คือกับข้าวที่เสิร์ฟในห้องวิธีไปเสิร์ฟจะต้องเดินถอยหลังเข้าไป เดินถอยหลังเอียงซ้ายเข้าไปเอียงซ้ายถอยหลัง ไม่ไม่ใช่เอียงซ้ายเอียงขวา